ประเด็นต่อไปค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ต่างประเทศค่ะ เซเลนสกี้มองทิศทางการเจรจากับรัสเซียเพื่อคลี่คลายสงครามที่ยืดเยื้อว่าขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเคียฟประเทศยูเครนว่าประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนกล่าวถึงความเป็นไปได้ของการเจรจากับรัสเซียเพื่อยุติสงครามที่ยืดเยื้อมานานกว่า สอง ปีว่าขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งจะมีการลงคะแนนในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้โดยเซเลนสกี้มองว่ารัฐบาลมอสโกน่าจะวิเคราะห์แนวนโยบายของรัฐบาลวอชิงตันชุดใหม่ก่อนค่ะ ทางด้านผู้นำยูเครนนะคะกล่าวต่อไปว่าจากการที่ได้มีโอกาสสนทนากับทั้งรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสจากพรรคเดโมแครตและนายโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันเขาหวังว่าไม่ว่าใครจะได้รับการเลือกตั้งการกำหนดแนวนโยบายกับยูเครนไม่ควรต้องรอให้ถึงช่วงรับตำแหน่งในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับเส้นทางสู่การเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตเซเลนสกี้กล่าวเจาะจงไปที่เยอรมนีว่ามีความหวาดกลัวต่อปฏิกิริยาของรัฐบาลมอสโกในเรื่องนี้และสามารถตีความได้เช่นกันว่ารัฐบาลเบอร์ลินมีความสงสัยเกี่ยวกับการที่ยูเครนจะเข้าเป็นสมาชิกนาโตค่ะ